วันนี้อยู่แถวคลอง13ครับมัสยิดเราะมัตรัศมีครับผม เดินมาด้านข้างครับเป็นร้านข้าวหมกไก่ครับเป็นแนวพวกข้าวหมกแล้วก็พวกข้าวซอยอะไรเงี้ยครับก็อยู่แถวแถวคลอง13เนี่ยแหละครับ นี่คือถนนเลียบคลอง13นะครับธัญบุรีครับ
โอ้ของจริงๆดู
สั่งเพิ่มเริ่มคิวใหม่ครับ อาหาร special เขาจะมีมัสมั่นเนื้อซาโมซ่าไก่แกงกะหรี่ข้าวหมกไก่ย่างสลัดแขกนะครับ
นกเนี่ย แล้วมีมงกุฎด้วย
ได้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ยิ้มสวยกันยิ้มหวานกันแล้ว ก็ไปล้างมือเหรอล้างมือด้วยคนไหน
ห้องน้ำ ร้านเขามีที่ล้างมือด้วยนะครับแบบว่าแยกออกมาจากห้องน้ำเลยอยู่ในบริเวณร้านนะครับดีเหมือนกัน อาหารมาแล้วครับมีข้าวหมกเนื้อโรตีนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแขกเนาะแล้วก็ สลัดแขก แล้วก็อันนี้อะไรนะข้าวซอยเนื้อนะครับแล้วก็ เนื้อสเต๊ะ รสชาติเนื้อนะครับของร้านนี้โอเคเลยนะครับเครื่องเทศหอมเนื้อไม่เหม็นสาบอะไรเลยนะครับใช้ได้เลยเนื้อตุ๋นมาอย่างดีแต่ว่าข้อเสียคือมันหวานนะครับน้ำจิ้มหวานแล้วก็ข้าวหมกเปล่าๆก็หวานนะครับ ผมไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าผมเป็นคนกินหวานแต่ก็รู้สึกมันหวานนะ
โอ้โอ้
มีอันนี้ให้ด้วยงั้นนะคาร์ดามอนวะอะไรนะ กะวันขาวปะ ต่อมาครับเนื้อสเต๊ะครับรสชาติเนื้อก็ทั่วๆไปธรรมดานะครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับเนื้อก็เหมือนกันเลยน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำสลัดแขกเลยครับผมว่าน้ำจิ้มเดียวกันอะส่วนตัวผมคิดว่าเมนูเนื้อสเต๊ะคือธรรมดาครับ อันนี้ก็สลัดแขกครับมีไข่ต้มมาด้วย ตามด้วยเกี๊ยวทอดนะครับผมไม่เคยกินเกี๊ยวกับสลัดนะครับแปลกดีเหมือนกันแล้วก็มีอะไรนะผักก็ทั่วๆไปครับมะเขือเทศ หอมใหญ่แล้วก็ผักกาดเขียวมีเต้าหู้ให้หน่อยหนึ่งด้วยนะครับผมก็งงๆเหมือนกัน นะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ต่อมาเป็นนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเป็นก็คือ เหมือนกินน้ำแกงครับใครไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวแกงมันก็คือ มันเหมือนข้าวซอยเหมือนข้าวซอยก็แต่ผมว่าข้าวซอยอร่อยกว่านะครับพอมากิน มันคือน้ำเป็นน้ำแกงเหมือนน้ำแกงมัสมั่นอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ฉุนไม่แรงเท่านั้นนะครับอาจจะมีใส่กะทิใส่นมอะไรบ้างแล้วแต่สูตรนะครับ ก็กินแล้วก็จะนัวๆนะครับไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันออกแซ่บๆเปรี้ยวๆใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแนวเครื่องเทศแล้วก็มีพริกแกงที่ใส่ลงไปในกับกะทิอะไรเงี้ยเป็นน้ำแกงกินกับเส้นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเมนูข้าวซอยครับข้าวซอยผมโอเคนะผมว่าใช้ได้ก็ หวานดีนะครับผม <laughs> หวานอีกแล้วนะครับ ก็เป็นข้าวซอยเนื้อครับเส้นเขาโอเคนะผมชอบเส้น แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับผมใช้ได้ผมกินหมดอันนี้ อร่อยอันนี้ถูกใจนะครับรสชาติจะเผ็ดกว่าก๋วยเตี๋ยวแกงหน่อยนึง อันนี้เป็นโรตีภูเขาไฟนะครับเขาเอาโรตีไปทอดในน้ำมันท่วมๆครับมันจะได้พองเป็นลูกกลมๆ เดี๋ยวเราลองมาฉีกดูครับ ก็กินกับนมข้นครับ บิสมิลลาห์ รสชาติโรตีเหมือนปาท่องโก๋อะ อาจจะด้วยความที่เขาเอาไปทอดในน้ำมันท่วมไหมครับมันเลยได้ feeling แบบปาท่องโก๋ไปเลยผมว่าโรตีมันต้องแบบใช้เหมือนไม่ต้องน้ำมันท่วมอะน้ำมันนิดหน่อยพออะไรเงี้ยมันจะอร่อยนะครับ ส่วนว่าผมก็กินไปแค่นั้นนะครับแล้วก็ไม่กินอีกแล้วพอแล้วไม่อาจจะไม่ถูกใจคนอื่นอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะครับแต่สำหรับผมผมว่า ผมเคยกินที่ดีกว่านี้นะครับ บรรยากาศนะครับถ้ามาแบบสายๆหน่อยก็อาจจะร่มรื่นนะครับแต่กลางวันก็ร้อนเหมือนกันครับ <laughs> แต่ก็ดูดีครับต้นไม้เยอะดีครับมันไม่ร้อนดีครับ ไม่ได้ร้อนมากนะครับร้านนี้มานั่งแถวชิลๆได้ ห้องน้ำมีที่ฉีดให้ด้วยนะครับคือปัสสาวะเสร็จแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับล้างได้เลยก็ตามหลักการอิสลามผู้ชายเข้าห้องน้ำเสร็จต้องล้างนะครับไม่ใช่สะบัดสะบัดแล้วเดินไปเลยนะครับอันนี้ดีมากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย